สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพบกับคูโบต้าทั่งทองนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กิจกรรมรถพร้อมคนพร้อมนะคะที่ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะตอนนี้นะคะข้างหลังของเราข้างๆของเรานะคะก็เป็นบูธโมบายนะคะจะมีอะไรบ้างเราไปดูกัน สวัสดีค่ะตอนนี้จะมาทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เหรอคะเราจะ อ่าในส่วนตรงนี้จะเป็นการให้บริการลูกค้าในเรื่องของงานซ่อมนะคะ แล้วก็จะมีช่างที่คอยให้บริการซ่อมรถลูกค้าอยู่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผนกการบริการแล้วก็ไหลใบคิดเงินลูกค้าค่ะแล้วก็บอกโปรโมชั่นลูกค้าให้กับลูกค้าแล้วก็มีอะไหล่มาจำหน่ายให้ลูกค้าด้วย
แล้วโปรโมชั่นของวันนี้คะ
อ่าในส่วนตรงนี้ถ้าเป็นในส่วนของชุดบำรุงรักษานะคะ ก็จะมีส่วนลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ใช่ค่ะ แต่ว่าฟรีค่าแรงช่างแล้วก็ค่ารถบริการอยู่แล้วค่ะ จำนวนรถนะตอนนี้ที่ตั้งเป้าหมายไว้อยู่ประมาณที่ สามสิบ คันค่ะ
ตอนนี้ได้กี่คันแล้วคะ
ตอนนี้เหรอคะประมาณสักอ่าที่มาแน่ๆประมาณ ยี่สิบ คันค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะคะยังไม่ถึงครึ่งวันนะคะลูกค้านำรถเข้ามาเข้ารับบริการถึงยี่สิบคันแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศการซ่อมจะเป็นไงเราไปดูข้างเลยอันนี้นะคะก็เป็นช่างจากคูโบต้าทั่งทองนะคะนี่กำลังทำอะไรคะ
อ๋อทาจาระบีที่เหนียวน็อตครับป้องกันการน้ำเข้าไปในสนิมครับ
รถคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนบูทพวงมาลัยกับสิ่งของตัด
ยากง่ายของรถคันนี้เป็นไงบ้างคะช่าง
ไม่ไม่ยาก
ไม่ยากง่ายมากๆนะวันนี้นะคะช่างพร้อมแล้วลูกค้าพร้อมหรือยังคะมาเลย
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
สวัสดีค่ะเซลล์สุดสวยวันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เรามากิจกรรมรถพร้อมคนพร้อมค่ะ
แล้วพี่มาทำอะไรคะ
ก็มาขายรถโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ไงคะ
ขอโปรโมชั่นรถแทรกเตอร์หน่อยค่ะ
ตอนนี้มีโปรฟรีดาวน์ซื้อปีนี้ไปเริ่มผ่อนอีกทีมกราหกเก้า
ว้าวหากลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะคะที่คูโบต้าทั่งทองค่ะมีบูธมาซ่อมรถให้ลูกค้าแล้วยังมีเซลล์คนสวยมาขายรถให้ลูกค้าอีก สำหรับวันนี้นะคะรถพร้อม
คนพร้อม
แล้วลูกค้าล่ะ
พร้อมหรือยัง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่างตั้มนะคะช่างเหรียญทองคนเก่งนะคะจากคูโบต้าทั่งทองพิษณุโลกค่ะ ค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมวันนี้ช่างตั้มเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็เป็นกิจกรรมที่เตรียมความพร้อมให้กับลูกค้านะครับ ความพร้อมของ วันนี้พิเศษหน่อยมีทั้งความพร้อมของรถแล้วก็ความพร้อมของคนนะครับ ปกติเราก็จะมีกิจกรรมเตรียมความพร้อมของรถอยู่แล้ว แต่รอบนี้พิเศษหน่อยมีการเช็คตรวจสุขภาพของเจ้าของรถนะครับ เพื่อให้พร้อมทั้งเครื่องจักรและก็คนใช้เครื่องจักรครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะแล้วความพร้อมของคนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าคะช่างตั้ม
ก็ตรวจสุขภาพฟรีนะครับอาทิเช่นเบาหวานในเลือดความดัน ก็เบื้องต้นคร่าวๆที่จำได้ก็ประมาณนี้นะครับ
อุปสรรคในกิจกรรมเนี้ยที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ช่างตั้มมากิจกรรมอะค่ะพบเจออุปสรรคอะไรที่คิดว่าช่างทำไม่ได้หรือเปล่าคะ
ก็ทุกอย่างมันมีทางแก้ไขได้หมดนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย อาจจะไวหน่อยขึ้นอยู่กับปัญหานะครับ แล้วก็สภาพของปัญหานั้นว่ามันมันอยู่ลึกไหมหรืออยู่เบื้องต้นแค่ภายนอกอะไรเงี้ยนะครับ
กิจกรรมครั้งนี้คิดว่าคูโบต้าทั่งทองเอาอยู่ไหมคะ
เอาอยู่ครับ
เพราะว่ารถพร้อม
คนพร้อม
แล้วครั้งหน้าเราจะไปจัดกิจกรรมรถพร้อมคนพร้อมที่ไหนรอติดตามกันเลยนะคะที่คูโบต้าทั่งทองค่ะ
คิดแคลงแนงนายหรือ
พี่อายตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลัง เช็ครถลูกค้าอยู่ค่ะ
แล้วกิจกรรมนี้รถพร้อมพี่อายพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะการเตรียมตัวของธุรการเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในการเตรียมความพร้อมของช่างพี่อายเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เราสอบถามความที่ลูกค้าอยากจะซ่อม แล้วก็บริการอย่างเต็มที่เลยค่ะ
สุดยอดไปเลยเพราะว่ารถพร้อม
ธุรการพร้อมช่างพร้อมค่ะ
แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ซ่อมรถเสร็จแล้วนะคะ จาก ยี่สิบ คันนะคะ ซ่อมเสร็จไปแล้วนะคะ ดูค่ะว่าช่างของเราในฝีมือเก่งทำงานเรียบร้อยรวดเร็วแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดคลองลาดตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กอำเภอเนินมะปรางนะคะนี่เราอยู่ในกิจกรรมรถพร้อมคนพร้อมนะคะ และข้างหลังของเราเนี่ยก็คือบูธอีกบูธหนึ่งนะคะที่อยู่ภายในกิจกรรมเป็นบูธโซลาร์เซลล์เกษตรอินโนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะ ที่ทางคูโบต้าทั่งทองเราจัดจำหน่ายนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตามมาเลย
เขามีอะไรกันแล้ว สิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา สมองเบลอเลอะเลือน ใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว
ตอนนี้นะคะปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ของเรานะคะก็มีโปรโมชั่นอยู่ผ่อนสบาย ยี่สิบสี่ เดือน อุปกรณ์ครบชุดรับประกันถึง สอง ปีเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยคูโบต้าทั่งทอง
ห้าหกปีที่น้องทุ่มเทกาย
แล้วตอนนี้นะคะลูกค้าก็พากันทยอยมาไม่ขาดสายเลย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วลูกค้าก็มาตรวจสุขภาพกันต่อเลยนะคะ ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วเราก็มีเครื่องดื่มรองรับให้ลูกค้าด้วย แล้วภายในกิจกรรมนะคะ ก็ยังมีรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ มาให้ลูกค้าไว้ทดลองขับกันด้วยนะคะ
ง่ายได้นอนา
ไม่พอแค่นั้นนะคะ เรายังมีบูธ เอส เค แอล Card นะคะ มาบริการให้ลูกค้าถึงที่เลย และนี่ก็เป็นผู้บริหารสุดสวยของเรานะคะกำลังคุยงานอยู่เลย น้องๆเด็กๆนะคะ ก็พากันชอบใจใหญ่สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคูโบต้าทั่งทองด้วยนะคะ บ๊ายบาย รอติดตาม อี พี หน้าด้วยนะ